ครับ ก็ที่สุดนะก็ต้องแข่งกับเวลาแล้วก็ กล้องของโรงแป้งมันจะมีรถอีแตนคันหนึ่งที่วิ่งวิ่งมาอย่างที่เกิดเหตุเพราะว่าผู้เสียหายแจ้งว่ามีมีรถอีแตนกำลังวิ่งวิ่งเข้ามาช่วงเวลาก็น่าจะประมาณ สิบห้าศูนย์ศูนย์ ถึงสิบห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ
พูดไปเลยนะ
เอ่อ คดีขอขอภาพสเก็ตคนร้ายจะได้เป็นข้อมูลกับ ผู้ ผู้ ที่อยู่ในพื้นที่ ภาพภาพสเก็ตคนร้ายอยู่ที่เอามา
ที่ต้องสงสัยนะครับ
ก็เป็น ชายไทย อายุ ประมาณยี่สิบปีเศษนะครับแล้วก็ที่ผู้เสียหายผู้เสียหายได้ให้การแล้วก็จำได้แบบตำหนิที่ชัดเจนก็มีการเจาะหูลักษณะระเบิดหูแล้วก็มีการใส่ใส่ตุ้มหูหรือน็อต ข้างหนึ่ง นะครับข้างหนึ่งแล้วก็ไว้เข่าแพะ ก็น่าจะเป็นยังเป็นเด็กยังเป็นวัยรุ่นอยู่เห็นบอกว่ามี มีเอ่อสิวด้วยใช่ไหมสุทัศน์
ที่สิบเลย
มีสิวนะหลักๆก็จะเป็นอย่างนี้สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเศษ
ใช่ไม่เป็น
นะครับ รายละเอียดตรงนี้ก็พวกเราทุกคนทราบแล้วนะก็เดี๋ยวไปลงลงในพื้นที่ก็ดำเนินการให้ข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็ ช่วยกันนะมันจะได้จับกุมคนร้ายในคดีนี้ให้ได้ นะ โอเคนะครับเพื่อเพื่อ หาข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาประชุมกันอีกทีช่วงช่วงเย็น นะ แล้วก็ช่วงเย็นสี่โมงเย็นได้จากการสืบสวนลงสืบพื้นที่เมื่อวานทั้งกล้องที่ที่ที่ได้มาแล้วก็ไล่กล้อง รวมถึง ภาพที่ วัยรุ่นในพื้นที่ที่มีการเจาะหูนะเอาเที่ยวไปให้ให้ผู้เสียหายดูนะ มาชี้แจงแล้วก็เดี๋ยวจะวางแนวทางวันนี้ว่าจะทำอะไรกันบ้างนะครับ นะ
ตัวเท่าไหร่